สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะพบเกม Fran Bow กันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเช็คของก่อน อันนี้คือกระดาษเดิมที่เราได้นะครับ Summon the Odd Lost Body แล้วก็เราก็จะได้ตัวนี้มาด้วย But from the executor little executor เลือดจากผู้ดำเนินการทำพิธีกรรมนะครับ แล้วก็บูบูมมูลไลโรส แล้วก็ผมจากคนที่ต้องการเสก นี่มันเป็นเวทมนต์ที่จะจัดการปีศาจนะครับ ดูเหมือนของผมจะไม่ครบ ทุกกระพิวส์ในห้องนี้สิอ๋อโอเค ผมทุกกระพิวในห้องนี้ละ ก็ต้องมาที่ห้องนี้ ทุกกระพิวส์อ้าว ห้องเดียวกัน ต้องกระโดดไปข้างนอก ทุกกระพิวส์โอ้ Doctor need the truth on paper ด็อกเตอร์ผู้สงสัยจำเป็นต้องได้รับความจริง จากพริกไทยเหรอ บนพริกไทย บน paper อ้าวบนกระดาษ โอเค ผู้สงสัยจำเป็นต้องได้รับรู้ความจริงบนกระดาษ นี่ก็ยังคงเป็น bicycle กลางเกาะนะครับ อันนี้ Big Rock ฉันสามารถออกไปจาก ที่นี่ได้ไหม ผมก็ค่อนข้างแปลมั่วนิดนึงนะครับ แต่ว่า มันช่วยให้ ดับเตอร์ผู้สงสัย ฉันเดาว่า มันหมายความว่าอะไร ฉันมีกระดาษ yes Doctor I get some people believe you มันหมายความว่าอะไร ใครเป็นคนเขียนสิ่งนี้ขึ้นมา แต่ว่ามัน เป็นจริงหรือเปล่า มันคงมีใครเชื่อคุณ นะครับ มีใครบางคนที่เชื่อคุณ เมื่อเขาเขียนสิ่งนี้หรอ จริงๆผมก็แปลมั่วนะครับภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันแบบ มันก็พัฒนานิดหน่อย <laughs> My sister is trying to catch น้องสาวของฉันพยายามที่จะจับตัวฉัน ฉันกลัวนะ คุณช่วยฉันได้หรือเปล่า มันมีสัตว์ประหลาดอยู่ในหัวของฉัน แต่ฉันวิ่งหนีออกมา ฉันกลัวคุณช่วยฉันได้ไหม ฉันมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างในหัวของฉัน I always feel like a moon is following me. Moonlight แสงจันทร์ ที่ส่องมายังน้ำ มันดูสวยงามแล้วก็สงบ ฉันรู้สึกว่าพระจันทร์เนี่ยได้ตามฉันอยู่นะครับ ฉันสงสัยว่าถ้าพระจันทร์เนี่ย ทำงานบางอย่างที่ แสงพระจันทร์ทำงานบางอย่างคล้ายแสงพระอาทิตย์ <laughs> แปลอย่างมั่วนะครับ <laughs> อะไรเนี่ย เอาไม้กวาดให้แล้วกัน Use broom on moonlight reflection. Use broom with the girl. โอ้ไม่ work ไม่ work Moonlight เหรอ อาจจะมี ดอกไม้มาจากพระจันทร์ก็ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ มีแสงพระจันทร์ ทูตความจริงในกระดาษเนาะ Draw the pentagram with the ace inside the black วาดรูปดาวข้างในสีดำ and white square. Put a line black candle on every point of pentagram. Fill a countdown แล้วก็เติมน้ำนะครับ Put the other element แล้วก็ใส่ธาตุต่างๆไปแล้วก็ต้ม แล้วก็เทไปที่คนที่คุณต้องการเสก แล้วก็ท่องสิ่งนี้ แล้วก็เดินไปรอบๆแล้วท่องสิ่งนี้ in the pentagram ลองใช้ตรงนี้สิ ลองเอาโถดอกไม้ให้เธอสิ เราสิ่งที่เราต้องการก็คือขี้เถ้านะครับอ๋อโอเคผมคิดออกแล้ว ต้องการขี้เถ้าก็ต้องใช้ไม้กวาดบูมวิดไฟเหรอ โอ้ I want do ก็ต้องเอาน้ำ Let me see what there left to do ให้ฉันดูซิว่ามีอะไรออกมาไหมหรือว่าส่วนผสมฉันมีส่วนผสมบางอย่างที่ผิดพลาดไปหรือเปล่า Firewood to keep chimney warm.
ต้องไปที่ห้องนี้สินะ ขี้เถ้าเนี่ยเราเอาจากขี้เถ้าตรงนี้ได้ Cozy and warm But you never know what you need something ฉันสามารถเผาสิ่งต่างๆ เผาสิ่งที่ไม่ต้องการได้เหรอ เผากระดาษนี้เหรอ Negative ใช้ไม้กวาดกับอันนี้ ก็ไม่ work ผมจะกวาดเอาขี้เถ้าออกมา สิ่งที่เราต้องการก็คือขี้เถ้า แต่เราต้องดับไฟก่อน ทุกกับพิวสิ โอเค ในโต๊ะนี้ไม่มีอะไรนะครับ ทุกกับพิวส์โอ้นี่คือชั้นบน แล้วห้องนี้ล่ะ ทุกกับพิวส์โอ้ไม่มีแล้วนะครับ แล้วชั้นนี้ล่ะทุกกับพิวส์ได้ไหมโอเค อีกโลกหนึ่งคือไม่มีอะไรละ เราก็ต้องเอาดอกไม้สีน้ำเงิน นี่คือผู้หญิงลึกลับ ฉันไม่เคยเห็นดอกไม้ในทะเล ฉันเดาว่าพระจันทร์ให้ดอกไม้ต่อเธอเพราะว่าพระจันทร์รักเธอนะครับ I like blue rose อันเนี้ยใน XMI ตัวเนี้ยคือ Blue Blue Moonlight Rose มันต้องเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณนี้แน่ เนี่ยถามกบสิ คุณค้นพบทางออกหรือยัง ไม่อะ I don't know what to do. I am mentally stuck. ฉันไม่รู้จะทำไงอะฉันติดอยู่อะ Have something to make you see things that other can't. ฉันรู้ว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น คุณรู้สิ่งนั้นได้ยังไงอะ ฉันคือกบที่พูดได้นะ มันธรรมดาที่ไหนล่ะ แต่ฉันไม่คิดว่า แต่คุณก็สามารถพูดกับฉันได้อะ มันทำให้คุณรู้สึกวิเศษเลย มันคือตรรกะที่สุดยอดเลย คุณพูดถูกนะ What about the thing I can see? แล้วอะไรที่ฉันสามารถเห็นได้ล่ะ Maybe you have it. ถ้าเกิดคุณได้เห็น ทุกๆอย่างบางที คุณอาจจะ พลาด บางสิ่งบางอย่างไป ฉันรู้ว่า ฉันสามารถที่จะหามันได้นะ อันนี้แหละ และผู้หญิงคนนี้แหละที่จะได้ ความสงสัยต้องการความจริงในกระดาษ ก็ต้องเอากระดาษให้เธออ่าน เอาดอกไม้ให้เธอ Negative น้องสาว พี่สาวของฉัน ฉันกลัว คุณจะช่วยฉันได้ไหม ฉันมี ปีศาจข้างในหัวของฉัน เจกันเนี่ยแหละที่ Use on the wall ไม่ work ไม่ work มันต้องโถเนี่ยแหละ แต่ว่าพระจันทร์ตัวเนี้ย ที่จะให้ดอกไม้ ผมต้องผสมอะไรบางอย่าง อ๋อ โอเค เอา soda ash ใส่เข้าไปในไฟนะครับ ให้ไฟดับ ผมมั่วนะครับวันนี้ คิดอะไรไม่ออก ต้องมั่วแล้ว มันไม่ work ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ <laughs> ไปไงต่อล่ะตอนนี้ ให้ตายเถอะนี่ผมตันนะครับ ตรงนี้แหละมั้ง เขาต้องเอาอะไรเขียนก่อนนะ ลองปิดหน้าต่างก่อน โอเค ดูเหมือนน้ำมันเดือดขึ้นนะครับ เปิดหน้าต่าง อ๋อ ผมคิดไปเอง <laughs> เอาไงดี ใส่เกลือและพริกไทยลงไปในน้ำ ใส่เกลือและพริกไทยลงไปในน้ำแล้ว หายไปแล้ว แล้วก็ salt and pepper ฝุ่นจากถ่าน หรือว่าต้องใส่สีเขียวลงไป Something does not work ใส่โซดาแอด มันไม่สำเร็จหรอก ฉันต้องพลาดส่วนผสมบางอย่างไปแน่ๆ โอเคนะครับ เดี๋ยว part นี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาใหม่